สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเอง <laughs> ฮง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  <laughs> ให้มันเข้ากับหน้าเกมหน่อยนะ เกมนี้พอดีมันเพิ่งโผล่มานะ มันเพิ่งลงมาสักไม่นานเนี่ย ชื่อว่า Doronko Wanko นะ เกมนี้ให้เราเล่นเป็นหมาน้องปอมเมอเรเนียนตัวนี้นะน้องน้องปอมชื่อซูโม่นะ <laughs> ก็ภารกิจหลักของเรานะ หน้าตาน่ารักขนาดนี้ก็คือทำลายทุกอย่างในบ้านให้มันสกปรกที่สุดนะ ไปเล่นกันดีกว่า อย่าฝอยเยอะ ฮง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  เอ๊ะหมาตัวเล็กมันต้องเห่า นี่ ปอมเดลิเวอรี่ โอ้โห ดีใจจังเลยอ่ะ เรามีน้องหมาตัวใหม่แล้วอืมแล้วน้องหมามาอยู่ในบ้านใหม่ครับ นี่คือวันแรกที่เราย้ายเข้ามาอยู่สินะ เราก็คุ้นชินกับบ้าน ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ และนี่ก็คือบ้านแสนสุข โอ้โห ถ้ามีบ้านงี้ดีเลยนะ อยากได้จัง อยากไปอยู่บนดินแล้วอยู่บนคอนโดมัน มันแคบไปนะ มันทำแบบคอนเทนต์ให้ดูได้ลำบาก อยากได้ที่เยอะๆ โอเค ส่งลูกไปโรงเรียน โอเค ระหว่างนี้แล้วก็ต้องนอนหลับพักผ่อนหน่อยสินะ คุณแม่ครับ คุณแม่ไม่ได้ <laughs> คุณแม่ไม่ได้พักผ่อนหรอกครับ เออ เฮ้วเฮ้วอืม โคลนนี่มันดีจริงๆ ตาสดใสเป็นประกาย ห้อง นี่กดคลิกซ้ายนะ เป็นการสะบัดขี้โคลนนะ คลิกขวาก็คือเป็นการมาเติมโคลน <laughs> ต่อไปขวาไม่ได้ ใช้จอยเล่นก็ได้นะ เออ หรือใช้เมาส์คีย์บอร์ดก็ได้นะ นี่เมาส์คีย์บอร์ดก็ W A S D นะ ทั่วไปนะ เดิน shift dash กระโดดได้นะ แล้ว E action นะ Q ก็คือเอาออก น่าจะเป็นหยิบของกับเอาออก F เป็นใช้ emoticon สะบัดกลิ้ง โอเค มันมีแค่นี้แหละ หมาก็คงทำอะไรไม่ได้เยอะมากหรอกนะ อ๋อ นี่ มีให้หารูปภาพที่ซ่อนอยู่นะ แล้วก็เก็บภาพทั้งหมดเพื่อที่จะเปิดประตูได้ จัดไปครับ สตาร์ทโต ที่สำคัญนะเกมนี้ฟรี <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวนึงนะ โอ้เมาส์เร็วมาก นี่ขนาดแอบปรับเมาส์มาก่อนแล้วนะ ให้มันช้าหน่อยมันก็ยังเร็ว เป็นคนที่เดี๋ยวขี้ขี้เมานะฮะ ต้องอ้วกแตกอ้วกแตนนะ อ่า เร็วพอไหม โอเค พอได้ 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 เราต้องทำลายทุกอย่างให้มันสิ้นซากโอ้โห เยี่ยมไปเลยครับ อืม ไม่ใช่ขี้นะ ขี้โคลน ขี้โคลน ทำดีนะ นี่นะ เป็นไงล่ะ เอาสะอาดซะแล้วเหรอ โอ้โห ตายแล้ว สะอาดแล้วก็ต้องออกไปเอาขี้โคลนมาใหม่เดี๋ยมัน มันเอาขี้โคลนเดิมได้ป่าวะ ได้เหรอ อืม เรียบร้อยครับ สะบัดต่อไปสิอย่าไปหยุด ฉันมันเป็นนักศิลปะ artist แล้วแม่ยังไม่รู้เอาแล้วเราขยำขี้โคลนอันเดิมได้เรื่อยๆด้วยวะ <laughs> ทำไมมันเป็นขี้โคลน infinity เหรอ จงทำให้ห้องนั่งเล่นสกปรกสิ ได้เลย มันเป็นหน้าที่หลักของเราอยู่แล้ว สะบัดจนกว่าสะอาดสิ เออแล้วก็ลงไปนั่น <laughs> นึกว่าต้องเดินออกไปเติมโคลนข้างนอกนะนี่เรากลายเป็นปอมสีน้ำตาล จงสะบัดต่อไปสิซูโม่ ระหว่างสะบัดนี่เรากระโดดได้ไหมไม่ได้ว่ะเราต้อง แล้วนี่คืออะไรอ่ะได้ไอเทมใหม่อ่ะ ฉันชอบพื้นมากเลย ไอเทมใหม่เดี๋ยวเรากดกด E เพื่อหยิบของได้อุ้ยเอ้าเนี่ย แล้วระหว่างสะบัดนี่มันก็ไม่ได้อะไรนี่ นี่เต้นบนโต๊ะฉันไม่ชอบกาแฟ นี่เปิดพัดลมเฮ้ยเพิ่มพลังพัดลมได้ โอ้โหมันเป่าขึ้นไปให้มันไปโดนข้างบนครับ เยี่ยมไปเลยแสดงว่าเราต้องพยายามเล่นกับไอเทมต่างๆนะ มีหรือไม่ไม่มีเหรอ ตรงนี้ดูสิ นี่หยิบถ้วยกาแฟได้ มันน่าจะแบบ เดินได้ตอนที่มันสะบัดอยู่นะ มันบอกว่าอย่าทำทีวีสกปรกสิอย่าทำทีวีสกปรกงั้นหรือ เป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องมีปุ่มสินะ คลิกขวาเติมโคลน เติมอีกเติมมาให้มันเอาเติมแบบจนหน้ามันดำไปเลยไม่ได้เหรอ <laughs> กล่องนี้ต้องเปิดได้สินะน้ำส้มอ่ะอยากกินน้ำส้มฉันขอน้ำส้มหน่อย อือทำให้น้ำส้มมันหกลงมา เยี่ยมไปเลยครับนี่ ถึงเวลาทำลายทุกอย่างแล้วแล้วนี่คืออะไรนี่คือคำว่าปอม เอาว่ะ เสร็จตู เฮ้ยโอ้โหสีสัน แล้วยิ่งทำลายเยอะเราก็ยิ่งได้เงินด้วยนะ <laughs> ทุกอย่างจงพังซะ แม่จงภูมิใจ สะบัดไป อะไรอยู่บนโต๊ะแม่มันมีแสงนั่นน่ะแม่ครับ คุณแม่ขึ้นมาแล้วขอขึ้นมาบนโต๊ะหน่อย อือหกหมดเลยโดนแขนรู้ตัวไหมไม่รู้ตัวเหรอ นี่สีม่วงก็สามารถ คลุกเคล้าได้นะนี่แม่หลับลึก สะบัดใส่หน้าแม่แม่ยังไม่เป็นไรเลยอืมสีม่วงก็ใช้ได้ นี่คืออะไร นี่มัน เอาไปใช้ที่ไหนนะ เอาไปใช้ที่ไหนก็ไม่รู้หรอก รู้แค่ว่าสะบัดใส่แม่แม่ก็ไม่ว่า นี่งี้เราก็เอาหลายๆสีก็ได้ดีวะเราไปเอาสีส้มดูบ้างดิ นึกว่าไม่ได้นี่เอาสีส้มมา สะบัดทิ้งให้หมดก่อน เอาสีม่วงออกสีส้มจะหมดแล้วที่พื้นหายไปหมดแล้ว นี่ตัวสะอาดแล้วเฮ้ยแสงนี่คือ อันนี้มันคือทำไปแล้วนี่ ไม่เอา นี่เราต้องมาตรงนี้นะ นี่ไง ตรงนี้คืออะไรวะ มันมีแสงนะ แต่ยังไม่รู้ว่าทำอะไร นี่ใส่ได้เหรอ โอ้โห ใส่ใส่สองอย่างพร้อมกันได้ไหมโอ้ได้ครับ เยี่ยมไปเลยครับ ไม่มีตัวดำๆอ่ะ หรือว่าเราต้องเอาดำๆมาตรงนี้วะ เอาสีน้ำตาลนี่ก็ได้ ไม่ได้เหรอ โอ้โห เสียใจ มีเอาสีสีนี้ อือคลุกมา เรียบร้อย ทำตรงนี้เปล่า นี่ไง ได้กันหนึ่งแล้ว อ๋อ ตรงไหนที่มันมีแสงปิ๊งๆ ก็แสดงว่าตรงนั้นมี พ่อแม่ภูมิใจว่ะ <laughs> จงทำให้ทุกอย่างมันเลอะ เคลือบไว้ก่อน เคลือบช็อกโกแลต <laughs> ซูโม่รสช็อกโกแลต โอเค ตรงไหนมีแสงก็ไปตรงนั้น ตรงนั้นเอาแล้ว มีหรือไม่ ไม่มีเหรอ อ๋อ นี่ไงเอามาต่อล้อ ล้ออยู่ไหนวะ ไอ้เจ้ารถไฟนั่นมันอยู่ที่ไหน รถไฟนั่นอยู่ไหน ห้องนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่นี่นา เราต้องเปิดทาง อ๋อ เราเปิดไม่ได้ มันบอกว่าเราต้องเปิดให้ครบไง ไอ้สิบสองอันน่ะ ได้เลยครับ ภารกิจ <laughs> ห้อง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  เติมโคลนก่อน อืม เดี๋ยวมันจะสะอาดไป ไหนว่าของเล่น ของเล่นรถไฟอยู่ไหน ลืมไปว่ามันแดดได้นี่หว่า มัวแต่เดินหน่วยหน้า โอ้วิ่งแล้วแบบสะอาดเลยอ่ะ หมายถึงว่า <laughs> ตัวเราสะอาด นี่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 อือห้าอันแล้ว เยี่ยมไปเลย คลุกต่อ เจ้ารถไฟอยู่ไหน ข้างล่างมีอีกข้างล่างมีอีกอันนี้คืออะไรอ่ะ พังหมด นี่นี่อือ กดผิดกดผิด ปิ้งหกอันแล้ว เคลือบขึ้นมาใหม่ บนเตียงนี่ไม่มีเหรอ เอ้าบนเตียงไม่ให้เข้าอ่ะ เฮ้ย มันมีกำแพงแบบ invisibility ต้องเข้าทางนี้หรือ ได้เลยนี่พ่อแม่ภูมิใจ อืมสะบัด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  เพราะเราเป็น <laughs> เพราะเราเป็นปอมที่น่ารักเราทำอะไรก็ไม่ผิด โอเค มีตรงไหนอีก อืออืออือมีตรงไหนอีก เอามา นี่คืออะไรอะ วางก่อน อ๋อ มันคือ เฮ้ย ยา นายอย่าทำความสะอาดมันนะ นายจงอย่าทำความสะอาด นี่คืออะไรอ่ะ นี่มันวงเวทอะไรนี่ เราต้องเติมเต็มวงเวทนี้มันอาจจะเป็น พิธีกรรมอะไรบางอย่างเฮ้ยได้แล้วครับ นี่มันวงเวทอะไรนะ มันขาดเทียนไปอันนึงว่ะ แต่ยังหารถไฟไม่เจอเลย นี่นี่นี่เอาตรงนี้ก่อน เคลือบขึ้นมาเคลือบช็อกโกแลต อืมเรียบร้อยครับ ไม่เจอรถอะเนี่ยแต่เจอไอ้ไอ้ล้อนี่หลายอันแล้วนะเอ้ยแล้วตรงนี้มีปุ่ม ปุ่มอะไรนะ วายงั้นหรืออย่ากดเหรอ อย่ากดก็ต้องกดสิครับอือหือ แตกหมด หมวกช้าง ช้างไทยแลนด์ อันนี้ได้แล้วเราจะไปไหนต่อดีเนี่ยอยากได้ รถไฟมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ ขึ้นไปดูเด้อยู่ข้างบนปะ ข้างบน เคลือบก่อน ห้องของเล่นลูกอยู่ไหนจ๊ะ นี่แปดอันแล้วเว้ย เราจะได้ลงไปในไอ้ห้องนั่นน่ะ เฮ้ยเชือบเคลือบสีเขียวไม่ได้อะอยากได้สีเขียว สะบัดสีนี้ทิ้งกัน นี่ไงได้สีเขียวมาแล้ว ผสมกันโอ้โห สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทย เราต้องการสีเขียว อืออืออือน้องหมาสีเขียวโอเค แม่จ๋าแม่ไม่รู้ตัวเลยเหรอ Invasion complete แม่เหนื่อยไหมจ๊ะ เอาสีม่วงมาสิ เออสีม่วง ตรงนี้ก็มีหมวกเหรอนี่ไงหมวกใช่ไหมหมวกน้องต่ายปะ เฮ้ยหมวกน้องต่ายขอหน่อย นี่ไงใส่หมวกน้องต่าย <laughs> เราเป็นกระต่ายหรือเป็นหมาอันนี้คือใช้ยังไง นี่ โอ้โห สร้างสรรค์สุดๆเอาอย่างนี้แล้วกัน ปัญหาก็คือ ไอ้เจ้าของเล่นมันอยู่ไหนนะ นี่ไง เจอแล้วมันอยู่ชั้นสองป้าบ นี่ใส่ล้อเข้าไป ขาดอีกสองล้อขาดอีกล้อนึงอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง จำได้แล้วกระโดดลงไปเลย คลุกก่อนคลุกก่อนคลุกเคล้าคลุกเคล้ากระโดดลงไปเอากระโดดลงไปไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้โหบ้านมันปลอดภัยนี่หว่าโอ้โหนึกว่ากระโดดลงไปชั้นสองได้โคตรเทพ เพิ่มเพิ่มสีสันก่อน แม่ต้องภูมิใจ มันอยู่ข้างล่างนะอีกอีกล้อหนึ่งอ่ะอึมาอย่างรวดเร็ว อื มาแล้วครับ อยู่ตรง ตรงไหนนะ ตรงนี้นี่ไง อือ อือ เอาล้อมา เราต้องขึ้นไปข้างบนสินะ แม่แม่ต้องภูมิใจในตัวหนู ขอคลุกแป๊บหนึ่ง <laughs> หมาเขียว อือไกลแล้วเว้ย ต่อรถไฟได้อะไรวะ เฮ้ย วิ่งได้เหรอเนี่ย ผสมสีกัน เราเป็นช้างบ้างดิ อือ ฉันคือช้าง นี่ไงได้กล่องใหม่อีกแล้ว มอคาร์ฟู มอคาร์ฟู โอ้มีทางออกด้วยเหรอ Escape อือขึ้นไปบนรถนี่สินะ นี่สะบัดระหว่างนั่นด้วย อืมแล้วก็เคลือบระหว่างนี่ด้วย ไปทางนี้มันบอกว่าเป็น Escape หรืออะไรไม่รู้ ทำลายกล่องสิ กล่อง เคลือบก่อน นี่คืออะไรอ่ะนี่ห้องนอนของเด็กเหรออืมซะหน่อยนะซะหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใส่ใจ <laughs> ไปครับ นี่นี่ ใช้พัดลมอีกละ เฮ้ย ไปเลย จงเติมเต็ม สีตรงนั้นสิ ยังไม่ได้อีกเหรอ อืออืออือใกล้แล้วได้แล้ว ตรงนั้นมันต้องได้แล้ว ทำไมมันไม่ได้สักทีวะ จัดไปเต็ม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  ไม่เห็นได้เลยอ่ะ ได้แล้วนี่ไง โอเค กล่องนี้คือกล่องอะไรกล่องอะไรเนี่ยนี่มันกล่องอะไรกัน โอ้โหโอ้โหหล่นลงมาเฉยเลย กล่องนี้ต้องทำอะไรได้สินะมันเป็นกล่องที่มีคำว่านิว อ๋อข้างบนข้างบนข้างบนนี่มาตรงนี้เลยครับ ทุกคนตามข้าพเจ้ามา ใกล้แล้วเว้ยอีกนิดเดียว อันสุดท้ายเจ้าอยู่ที่ไหน ข้าจะไปเปิดประตูข้างล่าง แต่เดี๋ยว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 มันมีรอยเท้าขึ้นไปข้างบนนั้น ชัวร์เลย เราต้องไต่มาตรงนี้อือ เออ เออ เราต้องพยายามสินะอึบอึบค่อยๆเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นอืมไต่ไต่ขอบไว้ไต่ขอบไว้ กล่องงั้นเหรอ โอ้โหมันก็ไม่เท่เดี๋ยววะ แต่ก็ยังสามารถทำลายข้าวของได้อยู่นะ อันสุดท้ายอยู่ไหน ไม่ชอบกล่องมันไม่เท่แล้วไม่น่ารักในกล่อง นี้เปล่า อันนี้ใส่แล้วเป็นอะไรอะ ปิ้งหัวเป็นเทวดา อันสุดท้ายอยู่ที่ไหนนะ ล่อนทั่วบ้านขนาดนี้ แม่ภูมิใจนะดูกระโดดลงมาอื้อปลอดภัยหายห่วง ปอม เดลิเวอรี่ achievement ขึ้นรัวๆ อันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยอันนี้เป็นรูปปลาวาฬโอ้ยปลาวาฬช่วยช่วยเราพ่นสีด้วยคือคือทุกอันมันจะช่วยเราพ่นสีหมดเลยนะมันก็น่ารักดีอ่ะ <laughs> ไหนอันสุดท้ายอยู่ไหนจ๊ะ จริงๆเราน่าจะหาเทียนได้ เล่มหนึ่งนะ ใช่ไหม เทียนอยู่ไหนว่า ต้องทำลายให้หมด นั่นไงข้างบน อีกปุ่มหนึ่ง ขึ้นไงนะ หาทางขึ้นก่อนปุ่มอยู่ข้างบน น้องหมาจะขึ้นไปยังไงนะก็กระโดดได้อยู่แค่นี้เองนู่นนะมีทางทางจากข้างบนนู้นนะ โอเค เราเปิดอันนี้เข้าไปได้ไหม ไม่ได้เหรอ หรือว่าเราต้องขึ้นบันไดทางนี้นะ เห็นคือเราเห็นรอยตีนหมานั่นใช่ไหม นั่นแหละเป็นคำใบ้ว่าเราต้องไปทางนั้น อืมวิ่งมาทางนี้ดูดิอ้อมได้ปะ ไม่ได้นะตรงนี้อ้อมไม่ได้ มีวิธีลงไปหรือเปล่า อันนี้มันขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แต่ว่ามันมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นี่หว่า The most colorful ตรงนี้ไปไม่ได้นะ ไปเจ้าปอมทำให้พ่อแม่ภูมิใจสิ อือ อือ นายต้องพยายามเข้าอีกนิดเดียว มันขาดอีกแค่อันเดียวผู้ชมรออยู่ ภูมิใจว่ะ เอ๊เดี๋ยวดูก่อนนะมัน ขึ้นไงดีวะ ผสมสีกัน <laughs> คือเราเห็นแล้วนะว่ามันตรงเนี้ยแต่ว่าปัญหาคือขึ้นยังไงนะ ขึ้นโต๊ะก่อนเหรอ ขึ้นโต๊ะ เฮ้ยมันกระโดดสองชั้นได้อะไม่ได้นี่หว่านึกว่ากระโดดสองชั้นได้ อืม อ๋อนี่ไงอะไรเนี่ยของใหม่คืออะไรช่วยยิงได้เหรอ เราจะขึ้นตรงนั้นยังไงนะ เราเป็นแค่หมาเนี่ย ไต่ขึ้นไปยังไง ไต่ขึ้นไปยังไงนะ กระโดดขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้มันขอบตรงนี้มันขึ้นไม่ได้นะ ทำไงวะ ฉันจะต้องทำอย่างไร อืม เห็นเห็นเลยนะว่าปุ่มมันอยู่ข้างบน <laughs> ขึ้นไงวะเข็นกล่องไปได้ไหม อืม เฮ้ยกระโดดชนไม่ได้อะ ไม่ได้นะ ดึงได้ไหม กระโดดขึ้นไปไม่ได้อะตรงเนี้ย แบบค่อยๆขึ้นไป ไต่ไต่ไต่ขึ้นไป ไม่ได้นะไต่ไม่ได้ หมามันจะไปไต่ได้ไงนะมันไม่ใช่แมวแบบกระโดดจำจำขึ้นไป อืม มีทางไปตรงนี้ป่าวะ เช็คกัน มันอาจจะขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปได้ปะ ไม่ได้นะ มีตรงนี้กันนึง เอาอันนี้ก่อนก็ได้ อันนี้คือได้แล้วเหรอ อ้าวได้แล้วนี่นา บ้าที่สุด นี่มีทางออกตรงนี้นี่ไง โอ้เจอแล้วก็นึกอยู่ว่าคำว่า escape มันอยู่ตรงไหนนะฮึบ ในที่สุดวะ ในที่สุด ป้าบ บึ้ม นี่ เราเปิดทางได้แล้วครับ ดื้อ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  มาม่าต้องภูมิใจ มาม่าภูมิใจแน่นอนไอ้ห้องห้องห้องอยู่ไหนวะลืม นี่ขึ้นขึ้นตรงนี้ก่อนตืดแล้วก็ ทางลงมันอยู่ใน ในไหนวะ <laughs> ทางลงอยู่ไหนเจ้าแห่งการหลงทาง กลับมาอีกครั้ง นี่ทางลงนี่ไง ในที่สุด ทุกคนก็จะได้ ไปสู่ทางออกด้วยกันสินะ นี่ก็คือ โอ้โห เขาจัดปาร์ตี้ต้อนรับเราหรือนี่โอ้โหดีใจจังเลย เรามาครบทุกห้องแล้วอืม กด ขอเค้กหน่อยสิ Congratulations เยี่ยมไปเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเออ เฮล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  <laughs> yes โอ้โห สะบัดหน่อยสะบัดหน่อยแม่งไม่ตื่นอีกเหรอ ฮะสะบัดสะบัดสะบัด เรียบร้อยค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดทั้งหมด แสนหก ปิง <laughs> next โอ้โห แม่พ่อไม่อยู่แป๊บเดียวเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อืมขอบคุณที่มาทำลายบ้านนะ มีของใหม่โผล่ขึ้นมาในบ้านนะ ถ้าเราอยากเล่นต่อก็ได้นะไหนเราไปดูนิดนึงเดี๋ยว เขาให้ continue นะถึงจะมีของใหม่ให้ดู เมื่อกี้เห็นเหมือนเป็นปืนนะแบบเรามีปืนเหรอวะ ไหนวะปืน ลองเดินหาดูดิ โอ้นี่ไง ไม่ต้องเดินหาเลยคือมันมาเรียงให้เลยแบบคุณมีทุกอย่าง โอ้ปืน It's amazing <laughs> อือยิงได้ทุกอย่างครับ แม่ แม่จงโดนยิงซะ โอ้โห ก็คืออยากทำอะไรก็ทำเลยอันเนี้ยคือแบบ ไม่มีอะไรแล้วเกม โอ้โหแม่บอกโคตรภูมิใจแล้วนี่คืออะไรเนี่ย อันนี้คือเราสามารถมีน้องปอมสามตัวเป็นวิญญาณเหรอ วิญญาณปอมมีอะไรอีก อันนี้คืออะไรอ่ะ ใส่หน้ากาก อันนี้คือวิกวิกผมเหรอ ถอดถอดออกก่อนอันนี้แว่นเคยใส่แล้วนะนี่มีแว่นดาวด้วยนี่น่ารักไหม โบติดโบ แล้วก็นี่คาบอะไรอ๋อใส่หน้ากากกันแก๊สนะอันนี้นี่ออกกำลังกายอันนี้หัวฉลามหัวค้อนน่ารักจังเลย อันนี้ถ้วยทอง อู้ นี่มันของดีนี่ว่าปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหโคตรแรง <laughs> แป๊บเดียวเต็มแล้วนี่คืออะไรอีกดูเด้มีอะไรอีก ปืนลองเล่นแล้วนะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูให้ครบๆหน่อยไหนๆก็มาละ ถังอืมไม่มีใครเห็นหัวเรา นี่ วิกว่าวิกโอ้โหวิกเป็นหัวเป็นสีรุ้ง อันนี้เป็นหมวกโจรสลัดข้าคือ เจ้าแห่งโจรสลัด ช้างลองเล่นแล้วนะนี่นี่ปืนปืนใหญ่อู้ปืนใหญ่ ปูดโอ้โหปืนใหญ่มันยิงเอง แจ๋ว นี่คือ หมวกหมวกหมาทองคำ <laughs> นี่คือพลังสกินทองคำ ทั้งหมดแล้วหรอ นี่หมวกกันใหญ่แล้วก็หมวกกันเล็ก หมดแล้ว โอเคนี่คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีปีกด้วยมีปีก นี่ปีก angel แล้วก็อันนี้ นี่อันนี้เหมือนติดอยู่ในรั้วนะ เออ แจ๋วไปแล้วหมดแล้วหรอไม่มีแล้วหรอหัวไอ angel อันนี้เล่นไปแล้วนี่คืออะไรนี่นี่นี่ อันนี้คืออะไรปะ มีจะงอยผมโผล่ขึ้นมานะ หมดแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะเกมมันฟรีนะก็ถือว่าคอนเทนต์มาให้เราเล่นสนุกสนาน <laughs> ใครอยากลองทำลายบ้านก็ไปโหลดมาดูนะ <laughs> เกมฟรีด้วย เพราะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย โอ้